นครปฐม
พวกยันเต่ามาได้ตอนนี้เต่ามาแรง
ไม่เกี่ยวเลย
แม่แก่แล้วลงข้างทางแล้ว ลงข้างทาง
ยังไงผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อแหละแล้วดังไงก็ติดหลวงพ่อแหละ ก็ติดหลวงพ่อ
แก่แล้วแก่แล้วไม่ยอมรับสภาพ
ยังไงผมก็ลูกผมดังไงผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อ อาจารย์ผม
ตัวเย็นมันตกได้
ไหนพ่อ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบเช็ค ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแสนละล้านทดสอบเช็ค ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเปิดไว้ทั้งสองตัวเลยนะครับพี่ อ่า ครับก็จะต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณแม่สุภัทราเอี่ยมฉิมนะครับคุณนพดลศรีอยู่พุ่มและก็คุณสนอเกาะด่านนะครับที่ท่านได้